สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่าอาบน้ำ ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร หากฝันว่าอาบน้ำเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้บอกว่าอาบน้ำประเภทไหนหรือที่ไหน ทำนายฝันได้ว่า ชีวิตหลังจากนี้จะหมดเคราะห์ จะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงาน จะได้รับชื่อเสียงหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เนื่องจากโบราณเชื่อว่าการฝันว่าอาบน้ำเปรียบเสมือนการที่เราล้างเรื่องที่ไม่ดีออกจากตัวไป แต่ในด้านความรัก คนมีคู่ควรระวังการถูกยุยงจากมือที่สาม ส่วนคนโสดอาจมีคนอายุมากกว่าเข้ามาทำความรู้จัก ฝันว่าอาบน้ำสกปรก อาบน้ำโคลนจะมีเคราะห์หรือทุกข์เศร้าโศก การงานที่กำลังริเริ่มจะทำนั้นจะมีอุปสรรคขัดขวาง แต่จะได้รับผลสำเร็จ ถ้าไม่ด่วนท้อถอยกลางคันเสียก่อน หรืองานในหน้าที่จะมีศัตรูคอยแกล้ง ฝันว่าอาบน้ำฝน ถ้าในฝันเราอาบน้ำฝนเย็นชุ่มฉ่ำ รู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมาก จะหมดเคราะห์ที่ป่วยอยู่ก็จะหาย เรื่องที่กำลังทุกข์ร้อนก็จะมลายหายไป และจะมีโชคลาภตามมาในภายหลัง อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ